สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมกอล์ฟ นครนายกนะครับ อันนี้จะเป็น รวม หลวงปู่ศุขนะครับ อีกหนึ่งชุด นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ได้ลงไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพ ถ่ายมือนะครับผม ภาพถ่ายมือ จะให้ชม พระเครื่องนะครับ ไม่ชัดนะครับ แต่ว่า อยากให้รู้นะครับ อยากให้รู้ ประภามณฑลข้างรัศมีทองแดง นะครับ องค์เนี้ย เป็นข้างอุ ฐานคล้ายวัดนก ลูกค้าเนี่ย ก่อนจะเช่าไปเนี่ย คลิปที่แล้ว ที่ผมลงไว้เนี่ย จะเป็น พระเปลือยนะฮะ ลูกค้าได้สั่งทำตลับนะครับผม แล้วก็ เช่าไปแล้วนะครับ องค์นี้จะเป็น หัวหาดนะครับ ไม่ค่อยชัดนะฮะ หัวหาดพิมพ์เล็ก ผมได้พระมา เปลือยๆนะครับ ลูกค้า คงชอบมากอะครับ ก็สั่งทำตลับ นะครับ แต่ผมได้พระมาเนี่ยเปลือยๆนะครับผม อันนี้ ก็เป็น ข้างรัศมีเนื้อทองแดงอีกองค์นะครับ คือ ได้มาแบบนี้เลย ผมได้มาแบบนี้เลย แล้วก็ แบ่งไปแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวหาด พิมพ์เล็กอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผม หัวหาดพิมพ์เล็กอีกพิมพ์หนึ่ง องค์เนี้ย จะค่อนข้างสวยติดประหลอด นะครับผม ทีนี้ผมจะมาพูดถึง วัดหัวหาดนิดนึงนะครับ กับวัดส้มเสี้ยวเนี่ย เป็นการจัดสร้างที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าหมดนะครับ เป็นการจัดสร้างที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าหมด อย่าง ผมว่าหลายๆคนถ้าได้ติดตามเนี่ย ก็จะรู้ว่า ในข้อมูลเชิงลึกนะครับว่า ในวัดหัวหาดเนี่ย เดิมทีไม่เคยมีการจัดสร้างพระครับผม ไม่เคยมีการจัดสร้างพระ อยู่ตรงข้ามกับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดังนั้นเนี่ย ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยก็จะ มาขอบูชา ไม่ใช่บูชา มาขอหลวงปู่ เพื่ออะไรครับ สมัยก่อนเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ย เขาไว้กันหลายอย่างครับ กันสุนัข กันอะไรไปให้เด็กอะครับ นะครับ กัน หลายๆอย่างหลวงปู่เก่ง ดังนั้นเนี่ยพระเนี่ยที่ติดประหลอดเนี่ยผมน่าจะเคยบอกแล้วว่า เกิดจากอะไรนะฮะ เกิดจากอะไร ส่วนผสมก็มีส่วน แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมีการลด เลิกที่จะ เสพฝิ่นกัน ก็ ผู้คนก็จะเอาหลอดฝิ่นเนี่ย มาบริจาค พอบริจาคแล้วเนี่ย ก็เอามาเทปรากฏก็จะขึ้นประหลอด นะครับ ขึ้นประหลอด แต่ถ้าเป็น พระเครื่องเนื้อชินเนี่ย ที่ ไม่ได้ติดประหลอดแบบขนาดแบบนี้นะครับ เทยุคเก่าๆเนี่ยเขาจะใช้ประหลอดแค่ฉาบหน้าเฉยๆ ให้มันลื่นนะครับ แล้วก็เทตะกั่วลงไป นะฮะ ก็คือจะไม่ได้ติดเท่ากับ เหมือนแบบนี้ครับ หลวงปู่ศุขเนี่ยผมยืนยันนะครับ ยืนยันว่า ขาวๆแบบนี้มี เพื่อนๆลองดูนะครับ อย่างพระ อยุธยา หลายๆกุ สุพรรณบางกุ ก็ขาวครับ ดูที่พระนะฮะ ดูที่พิมพ์ ดูวิธีสร้างเป็นหลัก ดูความแห้ง อย่าไปดูว่าขาวแบบนี้จะใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ พระเครื่องผมเนี่ย ทุกองค์นะครับเนี่ย มีการที่ ได้ มีผู้ใหญ่บูชาไปแล้ว เนี่ย บูชาไปแล้ว อันนี้บูชาไปแล้ว จะมีซ้ำในนี้ก็คือองค์นี้องค์เดียวที่จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าไม่ได้มีตลับนะครับผม ลูกค้า สั่งทำตลับขายแล้วนะครับ นอกนั้นก็ผมไม่เคยลงในคลิปนะครับ พวกนี้เป็นพระที่ขายผ่านมือไปแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ผมให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ คือพระปิดตาของหลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์แขนชิด แขนชิดเนี่ย ก็ยังแยกออกไปอีกหลายบล็อก นะครับ สององค์นี้ก็คนละบล็อก แต่เป็นการไม่แพร่หลายเนี่ย การเล่นค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผม เพราะว่า ยังไม่มีโต๊ะที่เข้างานประกวดได้นะครับ ของพิมพ์นี้ อันนี้ผมก็ บูชาปล่อยให้คนที่ แข็งแรงในวิธีการดูหน่อยนะครับ ไม่ต้องอะไรกันมากนะครับ แต่ เอาไว้ ถ้าสนใจผมได้มาใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอามาลงคลิปวิธีการดูให้ดูก็ได้นะครับ แต่ว่ายืนยันว่ายังไม่มีในงานประกวดเนี่ยก็เลยจะเล่นหาลำบากหน่อย ไฟดับ โทษครับ นี่ อันนี้นะครับ องค์นี้ผมขายไปแล้วนะครับ ปิดตาห้าเหลี่ยมนะครับผม อันเนี้ย ถ้าเรียกกันแบบในวงการก็จะเรียกพระปิดตากรมหลวง เนื้อชินตะกั่ว นะครับผม เนื้อชินตะกั่ว มีหลายแม่บล็อก ผมยืนยันว่ามีหลายแม่บล็อกนะครับผม ถ้าติดปากกันเนี่ย พิมพ์เนี้ยจะเล็กกว่าเพื่อนหน่อยเขาจะเรียกหูกระต่าย หูกระต่าย แต่เล็กกว่านี้แล้วสร้างในคราวเดียวกันในวันไหว้ครูของเสด็จเตี่ยกรมหลวงนะครับ เป็นวันไหว้ครูเนี่ย จะมีพิมพ์ ที่ เป็นปิดตา เนื้อจะแก่ใบลานด้านหน้าเนี่ย ปิดทอง ด้านหลังปิดทอง นะครับผม ขอบ ที่เข้าพิมพ์เนี่ยชัดเจนผมไม่ได้พูดถึงพิมพ์นี้นะครับพูดถึงพิมพ์กรมหลวงที่ถือว่าแพง องค์นี้ก็ไม่ถูกนะครับองค์นี้ไม่ถูกองค์นี้ผมปล่อยไปค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้เป็นชินตะกั่ว ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะบัง <laughs> ไปแล้วเกรงใจเจ้าของนะครับผม ด้านหน้าเนี่ย ตัวจานท่านนะครับผม จะเป็นตัวอะนะครับผมด้านหลังผมก็คือไม่ได้ถ่ายสดไว้นะครับจะเป็นตัวอิ จะเป็นตัวอิ เนี่ยฮะ เพื่อนๆพยายามอันนี้จะเห็นไม่ชัดแต่พยายามจำ ร่อง ธรรมชาติเนี่ยครับ จริงๆอาจจะมองเห็นนะครับเนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติเห็นนะครับตัวอะตัวอิ ตัวอะตัวอิ จะจาน2ตัวนี้นะครับ จานตัวอื่น น่าจะมีแต่ผมจะพบเจอบ่อยเนี่ย หน้าเนี่ย จะเป็นตัวอะ ด้านหลังจะเป็นตัวอิ นะครับผม พิมพ์นี้แพงหายาก นะครับ พิมพ์นี้ หายากแต่ยังเช่าหากันไม่แพงนะครับก็ ยังหลักแสนแบบ แล้วแต่ว่าสภาพจะสวยขนาดไหน แต่อย่างพิมพ์เนี้ย แพงแล้ว แพงมากๆด้วยนะครับผม ที่เอามาพูดนะครับ ที่ผมเอามาให้พูดเอามาพูดเอามาให้เพื่อนๆชมกันเนี่ย ไม่ได้นั่งเทียนนะครับ ไม่ได้นั่งเทียน เราเอามาแบ่งปันกันนะครับคืออยากให้เห็น พระหลวงปู่ศุขหลายๆสภาพนะครับ ทีนี้ อันนี้สดถ่ายสดมืออีกองค์หนึ่ง อันนี้แจกแม่ครัวใหญ่ เพื่อนๆดูนะครับ ขนาดอยู่ในพลาสติกเนี่ย เห็นความลึกของการแกะเขาไหมครับ เห็นธรรมชาติไหมครับเนี่ยการนูนขึ้นอย่างเงี้ย เป็นรอยลึกลงไปตรงนี้เป็นขอบปีนขึ้นมา เกต เฉียง จดขึ้นไปทางนี้ นะครับ พระเขาจะออกทรงแบบนี้อยู่แล้วครับเวลากดในพิมพ์เนี่ย คือถ้ามองจากด้านหน้าขึ้นไปไม่ได้ตรงขึ้นอย่างนี้นะครับของเขาจะแบบ แล้วก็โยไปอย่างเงี้ยฮะ ช่วงนี้ก็จะมีสังคติ ตรงนี้ปิด ก็จะเห็นช่วงแขนนะครับ หูพวกนี้คมคมมาก ช่วงวางมือ ช่วงขาสองข้างความลึก ของบัว นะครับความลึกของบัว ธรรมชาติของพระ อันนี้ผม มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าอันนี้ถ่ายมือไว้ เนี่ย อันนี้เม็ดลักครับ เม็ดขาวๆเนี่ยคือเม็ดผงพุทธคุณ เนี่ย นะฮะ คือพระผงคุกลักอะฮะอยู่ที่ว่าคุณแก่ลักหรือว่า แก่ผง พิมพ์นี้เนื้อขาวยังเคยมีเลย เคยเจอกันเคยซื้อขายกันนะครับผม อย่างเงี้ยสากลนะครับแม่ครัวใหญ่ อ๋ออันนี้เดี๋ยว เอาไว้ อันนี้เอาไว้ เที่ยวหน้านะครับมันจะมีอีกหลายองค์ เดี๋ยววันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับยังไงผม ฝาก กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เราคนไทยด้วยกันคือมีอะไรก็แบ่งปันกันอย่าต่อว่ากันเลยครับ นะครับ จากใจนะครับกอล์ฟ นครนายกนะครับผมสวัสดีครับ